ครับตอนนี้อยู่สะพานหนองน้ำเต้านะครับกุดงง รวมใจนะครับ กรมทางหลวงชนบทนะครับกระทรวงคมนาคมนะครับ สะพานนะครับ สร้างเมื่อพศสองพันห้าร้อย ห้าสิบเก้านะครับ ครับตอนนี้นะครับ มีโครงการนะครับขุดลอก ขุดลอกนะครับเอ็ดอ่างนะครับเอ็ดเขื่อนนะครับห้วยบางอีนะครับ นะครับ กำลังดำเนินการนะครับ เอ็ดเขื่อนนะครับเขื่อนกันนะครับห้วยบางอีนะครับ เส้นทางนะครับบ้านหนองน้ำเต้าบ้านกุดงงนะครับเขต อำเภอ อำเภอเมืองกับอำเภอนิคมคำซอยนะครับ ฝั่งทางนี้นะจะเป็นอำเภอเมืองนะครับ ส่วนฝั่งทางนี้นะครับจะเป็น เขตอำเภอนิคมคำซอยนะครับ ข้ามห้วยไปก็จะเป็นเขตนิคมครับ ตอนนี้นะครับมีโครงการนะครับ เอ็ดเขื่อนนะครับ ห้วยบางอีนะครับ ตอนนี้นะครับกำลังอยู่ระหว่างดำเนินการนะครับ สร้างเขื่อนนะครับ พามาเบิ่งบรรยากาศทั่วๆไปนะครับ การก่อสร้างครับ ความยาวนะครับ ประมาณหนึ่งกิโลนะครับความยาวของเขื่อนนะครับที่ก่อสร้างนะครับ งบประมาณ หลายล้านนะครับ คาดว่าจะแล้วเสร็จนะครับภายใน สองสามเดือนนะครับเอ็ดมา หลายเดือนแล้วครับ การก่อสร้างนะครับยังไม่แล้วเสร็จนะครับ นี่คือนะครับ การก่อสร้าง สร้างเขื่อนนะครับ นี่ทั้งเทิงครับทั้งเทิงเทิงเขื่อนนะครับทั้งเทิงเขื่อน ขุดลอกนะครับห้วยบางอีครับ ห้วยบางอีนะครับต้นกำเนิดนะครับ เกิดอยู่ ภูผาซ่านนะครับภู เขตดงหลวงครับอำเภอดงหลวงครับไหลลงมาเรื่อยๆนะครับเสื้อ อำเภอหนองสูงครับอำเภอเมือง ครับลงไปเสื้ออำเภอดอนตาลครับตกแม่น้ำโขงครับห้วยบางอีนะครับ ไหลลงไป ตกแม่น้ำโขงนะครับ อำเภอดอนตาลนะครับ ครับนี่คือ ลำห้วยที่เป็นลำห้วยที่ใหญ่ที่สุด ในเขต อำเภอเมือง แม่น้ำสายตกนี้ครับเป็นแม่น้ำที่ใหญ่ที่สุดครับ ตอนนี้นะครับฤดูแล้งครับหาน้ำก็ไม่ค่อยได้นะครับ ก็เลยนะครับ มีโครงการสร้างเขื่อนเพื่อเก็บเก็บกักน้ำนะครับ บรรยากาศน้ำนะครับกำลัง เริ่มนะครับ น้ำเริ่มขังแล้วนะครับ ซูมอยู่ข้างเธอนะครับจะมีนะครับทั้ง โคนห้วยนะครับจะมีขอนไม้ มีหอนไม้นะครับ กำลังบรรยายนะครับเขื่อนงบประมาณเขื่อนกัน หกสิบกว่าล้านครับผู้รู้นะครับผู้รู้มากพอดีนะครับเซยมนะครับเป็นผู้ให้ข้อมูล <laughs> เจ้าของพื้นที่นะครับเพิ่นว่างบประมาณในการสร้างเขื่อนนะหกสิบล้านนะครับเอ็ดประมาณสามเดือนยังมีแล้วอยู่นะครับ นะครับนี่คือนะครับ เจ้าของพื้นที่ตัวจริงนะครับตัวจริงเสียงจริงครับเซยมนะครับเพิ่นว่าหกสิบล้านนะครับงบประมาณ การในการก่อสร้างนะครับ สุดยอดนะครับอันนี้คือนะครับผลประโยชน์ ของ พี่น้องนะครับชาวบ้านหนองน้ำเต้านะครับเขตอำเภอเมืองและ อำเภอนิคมคำซอยรอยต่อนะครับ เอะแล้วแล้วมันละงามนะครับเป็นแหล่งท่องเที่ยวครับมองมองนี้นะครับจุดนะครับจุด ชมวิวนะครับ สุดยอดสุดยอดนะครับอย่าลืมนะครับยามฝนนะครับมาเบิ่งเด้อครับเด้อพี่น้อง มองท่องเที่ยวแห่งใหม่นะครับของมุกดาหารนะครับแลนด์มาร์คนะครับแลนด์มาร์ค <laughs> อย่าลืม ติดตามตอนต่อไปนะครับยามน้ำหลายนะครับ ตอนนี้กำลัง ก่อสร้างนะครับ น้ำกำลังเริ่มเริ่มมัน เก็บเก็บได้แล้วครับบางส่วนนะครับ หอนไม้ครับพี่น้องหอนไม้ครับอันอยู่ในโกนห้วยนะหอนไม้ผู้ไทยห้องหอนนะครับลาวห้องขอนนะครับ คนไทยเรียกขอนนะครับ เต็มโกนห้วยอยู่ นะครับ คือคืออะไรไม่ได้ไหมอัน
นั่นบ่
ไม้อย่างก็ไม่ยุ่ง <laughs> มีแต่ไม่ย่าง
มีแต่ไม่ย่างไม่แดง
มีได้ไม่ยุ่งได้แต่ไม่ย่างกองกุพูน <laughs> เอาไว้ให้ป่าโซนนะครับนี่คือเพิ่นมีเอาขึ้นนะครับเป็นการอนุรักษ์นะครับ สิ่งแวดล้อมนะครับเป็น เป็นมองป่านะครับป่า ไข่นะครับว่างไข่นะครับหอนไม้เพิ่นมีเอาขึ้นนะครับ นะครับเก็บไว้ให้ป่าโซนนะครับป่าอยู่นะครับ ต่อไปนะครับปลูกป่าก็เรามีก็อยู่กินนะครับ รัฐบาลซอยเหลือนะครับดีขนาดครับยุคนี้นะครับยุคนี้ แต่ก่อนนะครับเกิดมาเกือบร้อยปีได้มีแท่ได้อยู่ยุคประยุทธ์นะครับได้ย้อนประยุทธ์เด้อ <laughs> สะพานนี่กับสะพาน
นะสะพาน
สะพานไปเลย
สะพานยิ่งลักษณ์นี่นะ
ยิ่งลักษณ์บอกของยิ่งลักษณ์เนาะตอนนี้เนาะ
อืม
เออโอเคแต่ แต่สะพานนะยุคยิ่งลักษณ์ครับ ท่านนายกยิ่งลักษณ์อันนี้นะโกดห้วยตังเตอร์นะครับปัจจุบันนะครับ ท่านประยุทธ์นะครับ อนุมัติมาครับหกสิบล้านครับ เพิ่นดีจะได้ดีอยู่ <laughs> โอเคครับโอเคขอบคุณมากครับสวัสดีครับ